โอ้โหโคตรเหรียญไม่เลย
เอาคนละเหรียญคนละเหรียญอ้วนเหรียญไหน
อ่ะโคตรเหรียญอ่ะ
อ่าร้อยเก้าอ้วนเหรียญไหน
ขวาเฮียขวาเฮีย
ขวานี้เหรอ
อ่าแกะกล่องไอ้อ้วนแกะกล่องขวานี้
ขวานี้ใช่ไหม อันที่เขย่าใช่ไหม อันที่เขย่าใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า อันที่เขย่านะ อันนี้ของอ้วนนะ ของอ้วนนะ ของอ้วนนะ ของอ้วนนะเขารักตัวเองอะอ้วน ไอเล็กอยู่ไหนเล็กอะไอเล็กอยู่ไหนเล็กอะแทนแทนแทน
สวยอะ
เฮ้ยสวยอะไรอ้วนดูกล่องก่อน
เฮ้ยโหโคตรสวยเลยว่ะยัง เอิบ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 โอ้ยเหี้ยเงินมั้งน่ะ
หอยอ้วนน่า
โอ้โหเหี้ยเงิน ไอ้ลม โอ้โห งามไส้ไอ้สัตว์เงินหน้ากากนาคเนี่ย
ไอ้อ้วนมึงเลือกผิดแล้วไอ้สัตว์มึงเลือกซ้ายไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนึกเงินเขาไม่เล่นกันมั้งอ้วน ให้ลมไปเถอะโอ้ยสวยอ้วน
เงินว่าเงินเนี่ยดูขอบรู้เลยเนี่ย
โอ้โหเออเฮ้ยเงิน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 เหรียญเงินว่ะอ้วน
เฮ้ยเงินจริงอ้วน
เยสก็ดีใจด้วยอ้วนเฮ้ยจริงๆนะเนี่ยไม่เอาพี่เอานะไม่เป็นไร <laughs> เอาไว้นะ
อะ
อาจจะแก่ขอยลมด้วยแก่ไปแล้ว
นี่ เนี่ยอ้วนเหรียญนี้นะเหรียญเงินเนี่ยของมึงได้เนี่ย
โอ้ยอ้วนสวยอ่ะ ดูดิอ้วน
เออ
เฮ้ยสวยจริงอ้วนสวยจริงเหรียญเงินว่ะดีใจด้วยว่ะเฮ้ยจริงๆนะเนี่ย ดีใจด้วยว่ะดีใจด้วยว่ะโหไปต่อเป็นพันเลยเนี่ย โอ้โหตายแล้ว
F ต่อ
เฮ้ย
F ต่อสองร้อยอ้วน
เอ้ยเอาเดี๋ยวตายแล้วเดี๋ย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 วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเราเอฟต่อแล้วลมแล้วอ่ะดูขอยลมบ้าง ขอยลมมาเงิน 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 ขอยลมมาเงิน
เงินแหละ
เงิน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 
เงินเหรียญเงินในกระเป๋าอ่ะ
เฮ้ยแทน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 ไอ้ลมไอ้ลมเปิดเดี๋ยวให้ให้ลมลุ้นให้ลมลุ้นเองให้ลมลุ้นเองอ่ะลุ้นเองลุ้นเองอ่ะลุ้นเองอ่ะ
อ่าอ่าให้อ้วนดูให้อ้วนดูอ้วนดูเหรียญกูไว้
อ่า ต้องดูเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวให้ให้อ้วนเห็นด้วยโถมึงไอ้เหี้ย
เอออ้วนเนี่ยอ้วน
โอ้ตายแล้ว
ไหน
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยบ่อทองไง
ไหนอะ
เออ
ขี้แตกเลยนะเฮ้ย ไม่ใช่เงินเหมือนกันเหรอ
ไม่เงินแดงๆไว้อ้วนทำไมเหรียญกูแดงๆวะ
เอ้ยเอ็นเคที่หอยลม ดูดิ
โอ้ย
เฮ้ย เงินเหมือนกันมั้งเนี่ยลม โหเหรียญแม่งโคตรสวยเลยอะไอ้เหี้ยโคตรคุ้มเลยอะ
เงินเอ้ยขอบมันก็ ขอบมันเหมือนเงินเหรียญนั้นเลยเหี้ยเหรียญท่านเจ้าคุณอะ
โหสวยว่ะ เอ้ยลมโชคดีเว้ย เงินมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยอันนี้นะ
อ้วนชอบชอบกระบงไหนอ้วน
ของ ของอ้วนหน้ากากนาคนะ ของอ้วนหน้ากากเออ
ขวาขวา
ของอ้วนหน้ากากนาคเฮ้ยขอไอ้ไอ้ลมอาบาก้าเปล่าวะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เว้ยอ่ะโอเค ดีใจด้วยนะ โอเค ครับครับครับ
มีแบบไป
ได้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 จัดไปครับสวัสดีครับ อันนี้ของมึง